ครับก็ดูจากลักษณะโดยรวมก็ค่อนข้างคล้ายกันกับทาง วิธีการดูพื้นฐานก็ค่อนข้างคล้ายกันนะครับก็จะมีการพยายามให้เห็นภาพผ่านตาเยอะๆนะครับจะได้มีความชินในการเห็นของแท้นะครับว่าเป็นอย่างไรอันนี้ก็มีพวก
ค่ะ ค่ะ
พวกใยแมงมุมค่อนข้างเยอะนะครับมี พวกคราบกุคราบดินกุจับเยอะนะครับ ก็นี้ก็เป็นของทาง กุสองพี่น้องนะครับหรือบางลี่ของ สุพรรณนะครับแล้วก็มีลักษณะสนิมแดงเดี๋ยวจะโฟกัสให้ดูอีกทีนะครับ
อุ้ยอันนี้สวย
ครับก็
อันนี้องค์จะลักษณะคล้ายๆเป็นแบบว่าทองทองเหลืองๆค่ะ
คิดว่าครับก็อันนี้เป็น คิดว่าเป็นพวกคราบดินกุจับนะครับหรือว่าจะมีการปิดทองแต่โบราณนะครับก็เลยทำให้
อื ม
มีออกสีทองอันนี้ก็ไม่ชัดเจนนะครับองค์นี้ก็ค่อนข้าง
ลักษณะเป็นสีทอง ค่ะ
ดูเข้มแดงเข้มชัดสวยนะครับองค์นี้ก็ แดงไม่เข้มแต่ว่ากระจายทั่วไปนะครับแล้วก็มีรอยย่นของเนื้อหานะครับก็ทำให้ดูง่ายอีกส่วนหนึ่งแล้วก็ความที่
ค่ะ
สนิมแดงไม่จับ เท่ากันหมดทั้งองค์ก็เลยทำให้ดูง่ายแม้แต่องค์นี้ก็เถอะครับถ้าสังเกตเห็นให้ดีตรงเนี้ยจะแดงเข้มไม่เท่ากับจุดอื่นจุดนี้ก็น้อยกว่านะครับอันนี้เป็นธรรมชาติของสนิมแดงที่แท้นะครับว่าจะเข้มไม่เท่ากัน
ใช่ ค่ะ
นะครับ รอยปีรอยระเบิดอะไรก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ
แต่จริงๆรอยที่แบบว่าเป็นรอยแดงรอยเข้มอะไรอย่างเงี้ยทำให้ดูสวยขึ้นนะคะเหมือนเป็นการ
อ่า
ขับองค์พระอะไรอย่างเงี้ยแต่ละองค์
ใช่ครับ
ให้ดูแบบเหมือนมันมีสีสัน
เพราะฉะนั้นในกลุ่มที่เป็นสนิมแดงเนี่ยถือว่าเป็นพระที่สวยงามนะครับแล้วก็การเก็บรักษาเนี่ยง่ายกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่า จะไม่เป็นสนิม
ค่ะ
นะครับไม่ไม่ผุไม่ไม่ผุไม่กร่อนนะครับแล้วองค์นี้ก็ด้านหลังจะเห็นรอยลานใยแมงมุม
ค่ะ
นะครับเห็นไหมครับเนี่ยชัดเจน นะครับในกลุ่มที่สนิมแดงจัดแล้วก็ได้อายุเนี่ยครับพวกรอยลานใยแมงมุมเนี่ยจะค่อนข้าง ชัดเจนเป็นการบอกอายุได้ค่อนข้างดีนะครับ ด้านหลังของ กุสวนแตงนะครับ <coughs> ก็อาจจะเป็นเรียบหรือว่ามีร่องลงไปเล็กๆน้อยๆก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของรอยยานใยแมงมุมเหมือนกันนะครับสังเกตเห็นว่าเป็น ใน
แต่สวยอ่ะใช
เกิดต่างที่กันนะใน่คนละกุก็จริงแต่ว่าธรรมชาติเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นพวก คราบไข่ขาวจับเหนือสนิมแดงอีกทีนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นรอยปีรอยระเบิดแล้วก็อันนี้เป็นของกู่วังเพิ่มที่ขอนแก่นนะครับรอยลานใยแมงมุม
ค่ะ
ความเข้มของสนิมแดงตรงนี้ก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็เบสิกพื้นฐานก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ความลึกความคมของเส้นต่างๆนะครับสังเกตเห็นดูแล้วก็ อันนี้ก็สนิมอาจจะไม่ไม่แดงจัดนักนะครับแต่ก็ สังเกตเห็นว่าก็ยังมีสนิมแดงนะครับมีจุดเม็ดขาวๆใสๆอยู่ข้างในนะครับแล้วก็อันนี้ก็แดงส้มๆอมส้มนะครับ
อืม
บางองค์ก็ มีรอยลานบ้างเล็กน้อยแล้วก็ความเข้มนี่ไม่สม่ำเสมอกันทั้งทั้งองค์นะครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็ ก็เห็นพวกรอยลานใยแมงมุมเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นของกุที่ขอนแก่นวังเพิ่มนะครับรอยลานอาจจะไม่ไม่ชัดเจนนักนะครับแต่ก็ยังพอเห็นได้
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นลักษณะของสนิมแดงทั่วๆไปนะครับ
อืม
<coughs> ของวังเพิ่มเนี่ยนอกจากมีสนิมแดงยังมีเนื้อ ชินเงินอีกนะครับชินเงินนี่ก็จะมีลักษณะเหมือนเป็นรอยปริรอยระเบิดสนิมไขเหมือนกัน
ค่ะ
<coughs> โทษทีนะครับเป็น สนิมขุมนะครับแล้วก็ เนี่ยครับเป็นรอยปริของเนื้อพระนะครับรอยปริ รอยแยกนะครับเนื่องจากการหดขยายตัวของ
อืม
อุณหภูมิในกุนะครับก็เลยทำให้เกิดรอยปริรอยระเบิดทั่วๆองค์เนี่ยครับเนี่ยรอยปริ
ค่ะ อันนี้เป็นการระเบิดของผิวพระ
อ่าเป็นรอยบิดครับส่วนใหญ่ก็จะพบมักพบในส่วนที่เป็นขอบขอบมุมมุมมากกว่านะครับเนื่องจากสัมผัสถูกอากาศมากกว่านะครับสนิมขุม <coughs> สนิมขุมก็ คือเหมือนกับว่าลักษณะผิวจะไม่เรียบนะครับจะมีการกัด เซาะ ลงไปเป็นขุมลึกๆ
อืม
แต่ว่า เล็กๆนะครับแต่ลึกนะครับอันนี้ก็เมื่อมีการผ่านการใช้งานจะทำให้คราบเหงื่อหรือคราบน้ำเข้าไปแล้วก็ทำให้พระเสียหายได้เพราะฉะนั้นในกลุ่มพระที่เป็นเนื้อชินเงินก็เลยดูแลรักษายากกว่าอันนี้ก็
อืม วิองค์นี้สวยอะคือหน้าตาเป็นองค์ที่ดูแปลกๆมาก
อันนี้เป็นของ ทางสุพรรณบุรีนะครับ
ค่ะ
เป็นกุ ราชเดชะก็เขาเรียกว่าเป็นพระร่วงยืน
ค่ะ
พระร่วงเสียนโตนะครับพระร่วงยืนเสียนโตมีหลายกุมากนะครับขึ้นกับเขาบอกว่าทุกพิมพ์เนี่ยเหมือนกันหมดนะครับแต่ว่าความแตกต่างก็คือพวกความเข้มของสนิมนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
คราบไข
ค่ะ
แล้วก็คราบ คราบกุดินกุที่แตกต่างกัน
ค่ะ
อ่าฮะ นะครับอันนี้ก็ลักษณะ ของแต่ละกุ ที่ใหญ่ๆก็จะเป็นอาจจะแบ่งเป็นสาม สามส่วนสามกุนะครับก็เป็น
อืม
กุที่พบอันแรกก็คือเป็นกุปู่บัวนะครับพระพวก ไข่ขาวเนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ความเข้มของสนิมก็ค่อนข้างแดงอมดำนะครับอันกุราชเดชะอันนี้จะแดงเข้มเป็นแดงแบบ แดงเข้มค่อนข้างแดงจัดนะครับแล้วอีกองค์ก็เป็นของกุอื่นก็คืออาจะมีพวกไข่ขาวสนิมแดงจะไม่ค่อยชัดแต่ว่าพิมพ์เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับความความคมชัดของใบหน้าของเส้นอันนี้ครับก็น่าสนใจที่จะ
ค่ะ
ต้องดูตรงนี้ครับ สังเกตดูว่าเป็น
อุ้ยหน้าแต่ละองค์นี้จะแตกต่างกันมากเลย
ครับจริงๆแล้วเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับแต่ว่า
ค่ะ
คงให้ดูเรื่องเกี่ยวกับความ ความคมชัดของเส้นนะครับ
อืม
เส้นสายบริเวณใบหน้านะครับความเข้มของ
ของเนื้อ
ของเนื้อหานะครับ เนี่ยครับก็
เหมือนแบบว่าเป็นคนละพิมพ์กันเลยค่ะพี่หมอ
อ่าแต่ถ้าดูจริงๆแล้วก็เป็นพิมพ์เดียวกันอ่าฮะ
เป็นพิมพ์เดียวกันใช่ไหมคะ
นี่ก็ดูไม่ค่อยแดงอันนี้แดงมาก
น่าจะขึ้นอยู่กับการเก็บรักษาด้วยหรือเปล่าคะอันนี้
ก็ขึ้นอยู่กับที่ที่พบที่เจอครับความร้อนของกรุด้วยอันนี้ก็เป็นพวกไข่ขาวคุมเยอะอันนี้
อื ม ค่ะ ค่ะ
ปกคลุมนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็แทบไม่มีเพราะนั้นแดงเข้มก็เลยต่างกันนะครับที่อยู่ของกรุด้วยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ส่วนถ้าบอกว่าส่วนประกอบของเนื้อพระไม่น่าจะใช่เพราะว่าเป็นพิมพ์เดียวกันเขาสันนิษฐานกันว่าสร้างมาพร้อมกันแต่ว่าแยกบรรจุนะครับแล้วก็ความคมชัดของเส้นสายนะครับชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะ อันนี้เป็นของอ่า ของกุปูบัวนะครับ
อืม
ที่บอกอ่าไม่ค่อยมีไข่ขาว
แต่องค์นี้แบบว่าแปลกอะกุปู่บัว
ครับเป็น
เป็นพระรุ่งยืนที่แบบว่าหน้าตาจะไม่ค่อยเหมือนกรุอื่นเท่าไหร่
อ่าครับก็เป็นของกลุ่มทางสุพรรณเนี่ยครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นของอ่ากุรามเดชะ
ค่ะ
จะแดงเข้มมากนะครับเป็นลักษณะ เฉพาะของสนิมแดงของที่สุพรรณบุรีนะครับจะแดงแบบแดงจัด
ค่ะ
แตกต่างจากที่อื่นนะครับ เนี่ยครับแดงจัดแดงเข้มมากอือหือ
ค่ะ
ส่วนอันนี้เป็นองค์ที่มีไข่ขาวคุมตลอดนะครับสนิมแดงก็เลยมองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
นะครับก็ขึ้นอยู่กับ สภาพบรรจุนะครับองค์นี้ถ้าสมมติล้างออกมาจริงๆก็น่าจะแดงแต่ว่า
อืม
เนื่องจากความที่ไม่มีพวกคราบดินปกคลุมเราก็เลยมักจะ เก็บรักษาในสภาพเดิมๆมากกว่า ครับนี่เป็นด้านหลังนะครับที่ให้เห็น นี่ครับ ด้านหลังก็คือดูมีธรรมชาตินะครับไม่ราบเรียบทีเดียวนักนะดูมีธรรมชาติ แล้วก
เรื่องนี้ส็วย
อ่านี่เป็นอ่าเป็นพระเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับอันนี้เป็นกุท่าเสาของ
ค่ะ
กาญจนบุรีนะครับอันนี้ก็เขาเชื่อกันว่าอายุการสร้างอยู่แค่ประมาณรัตนโกสินทร์นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าความเข้มของสนิมเนี่ยถือว่าแดงใช้ได้เลยนะครับ สังเกตดูว่าผิวจะ ผิวจะค่อนข้างออกดูมันนิดนึงนะครับเนื่องจากมีไขปกคลุมแล้วก็สนิมแดงอยู่ข้างข้างใต้ไขอีกทีนะครับแล้วก็จับไม่สม่ำเสมอกันนะครับ แล้วก็ ในเนื้อพระเนี่ยครับ ในเนื้อพระเนี่ยเห็นไหมจะมีเป็นพวกเม็ดกลมๆเล็กๆเนี่ยครับที่ฝังอยู่ข้างในนะครับ
อื ม
ฝังอยู่ข้างในเนี่ยดูเป็น เหมือนเป็นเม็ดผดนะครับดูค่อนข้างมีน้ำมีนวล
ค่ะ
มากกว่านะครับอันนี้ก็เป็นของที่ทำเลียนแบบได้ยากอันนี้ก็เป็นกุเดียวกันเพียงแต่ว่าอาจจะไม่แดงเท่านะครับ
อุ๊ยองค์นี้ก็ ค่ะ
ไม่เข้มเท่า อันนี้ก็เป็นเป็นกุเดียวกันแต่ว่าคนละสภาพนะครับให้ดูเรื่องเกี่ยวกับความแตกต่างกันของแต่ละ
อีกกลุ่มหนึ่ง ค่ะ
แต่ละองค์นะครับแล้วก็การเก็บรักษา
ค่ะ
อันนี้ก็ดูมีเป็นพวกคราบกุดินกุเยอะนะครับเป็นฝ้าขาวเยอะ ล้างออกมาก็น่าจะแดงนะครับอันนี้เป็นส่วนที่ มีการ ใช้งานมาบางส่วนนะครับ ใช้งานมาบางส่วนเพราะฉะนั้นตรงส่วนที่ ส่วนที่ถลอกไปก็ คราบกูก็จะหายไปแล้วก็พวกเนื่องจากอายุการสร้างยังไม่มากสนิมแดงนี่ยังไม่จับตัวเนื้อพระมากเพราะนั้นเวลาใช้ไปใช้มาเนี่ยสนิมแดงก็จะออกไปแต่ว่าที่สังเกตเห็นก็คืออย่างที่บอกไว้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ พวก พวกเม็ดเม็ดเม็ดของไขที่จับอยู่ตามเนื้อพระอันนี้ครับซึ่งยังสามารถมองเห็นได้อยู่นะครับก็บ่งถึงความความเก่าแท้ได้
ค่ะ
นะครับองค์นี้ก็เป็นของทาง เมืองกาญอีกนะครับก็สังเกตเห็นว่า ของเมืองกาญเนี่ยสนิมแดงเนี่ยจะไม่ค่อยเข้มเท่าของที่อื่นนะครับยกเว้นของทาง ของ ท่ากระดานอาจจะมีความเข้มของสนิมมากกว่าแต่ว่าก็ไม่ได้เข้มจับลึกเหมือนกับของทาง
ค่ะ
สุโขทัยหรือว่าทางลพบุรีนะครับอันนี้ก็สังเกตเห็นว่าสนิมแดงเนี่ยจับบางๆนะครับเนื้อในก็ยังเป็นสีดำอยู่นะครับแล้วก็
อืม
เนี่ยครับสังเกตเห็นว่า เนื้อในก็ยังเป็นสีค่อนข้างดำแล้วก็สนิมแดงที่จับก็จับเป็นหย่อมๆนะครับแล้วก็มีพวกไขแทรกอยู่นะครับในเนื้อพระอันนี้ผ่านการใช้งานมาเยอะก็เลย
ค่ะ
สนิมแดงแล้วก็ไขค่อนข้างสึกออกไปนะครับ
ค่ะ อุ๊ยองค์นี้สวยมีเหมือนเป็นฐานรอง
นี้ก็ ครับอันนี้ก็เป็นกู่เดียวกับที่พบพระท่ากระดานนะครับ
ค่ะ
ก็พื้นฐานก็ค่อนข้างคล้ายกันนะครับ แต่ศิลปะอาจจะใหม่กว่าของทางพระท่ากระดานนะครับ
ค่ะ
ก็คือดูลักษณะของสนิมแดงกระจายทั่วไปนะครับมีเม็ด
อืม
ไขขาวแทรกอยู่ในเนื้อพระแล้วก็มีไขที่จับดูฉ่ำๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นลักษณะการดูของพระสนิมแดงเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ
แดงกระจายไม่จับแน่นไม่จับเป็นเฉดเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ก็ ของทางการดูของทาง อันนี้เป็นพระที่เป็นกู่เดียวกับเมื่อกี้
ค่ะ
นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ล้างคราบดินกู่ออกนะครับก็ค่อนข้างจับแน่นองค์นี้ถ้าล้างออกมาก็น่าจะแดงเหมือนกันนะครับก็สังเกตเห็นว่าอาจจะมีหลายสภาพของทาง
อืม
ตะกั่วสนิมแดงเนี่ยถ้าไม่ล้างออกมาก็อาจจะไม่แดงได้อันนี้ก็ <coughs> เป็นกุเดียวกันทั้งหมดนะครับแต่ว่าต่างสภาพกัน
อืม อันนี้คือเป็นพระสนิมแดง
อ่าใช่เป็นสนิมแดงใช่ครับทั้งหมดเลยองค์นี้ก็เป็นสนิมแดงกุเดียวกันสีสวัสดิ์
ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ ค่ะ อุ้ยแต่องค์นี้แบบแปลกๆอ่ะคือมันเหมือนเป็นสนิมตรงขอบๆที่มันปูดขึ้นมา
ครับ
อันนี้มันจะมีประวัติอะไรไหมคะพี่หมอองค์นี้
ไม่มีครับก็เป็น
ค่ะ
หลายๆพิมพ์นะครับก็เบื้องต้นก็คง
ค่ะ
คง วิธีการดูสนิมแดงก็คงใช้หลักการใกล้ๆคล้ายๆกันนะครับ
อืม ค่ะ
นี่ก็ดูเรื่องเกี่ยวรอยลานใยแมงมุมบ้าง
ค่ะ
อ่าโอเค
โอ้ยแต่ละองค์นี้แบบว่ามีความสวยที่แตกต่างกันไปแต่ว่าถ้าพูดถึงความหายากนี่ก็น่าจะหายากแน่นอนในแต่ละองค์ใช่ไหมคะพี่หมอ
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่า ฮะ
ค่ะยังไงนะคะค่ะ
ก็ วันนี้ก็จบเรื่องเกี่ยวกับพระเรื่องสนิมแดง
ยังไงใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ
<laughs>
ยังไงนะคะคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถติดตามรายการดีๆแบบนี้กันได้ใหม่นะคะแต่ใครที่เกิดดูรายการไม่ทันแต่มีความสงสัยในบางเรื่องอะไรอย่างนี้นะก็สามารถเข้าไปดูรายการย้อนหลังกันได้เลยนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอนจอยทีวีไทย ดอท คอม ค่ะและสำหรับใครมีข้อสงสัยอะไรนะคะเกี่ยวกับพระเครื่องเนี่ยก็อย่าลืมเลย เอส เอ็ม เอส ค่ะ สี่สองสอง หนึ่งแปดหกเก้า นะคะแต่ว่าวันนี้หมดเวลาของพี่หมอหน่องนะคะแล้วก็ปูเซ่แล้วนะคะยังไงก็สามารถติดตามรับชมรายการดีแบบนี้ได้เป็นประจำนะคะเวลาเดิมๆแบบนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คนเราทุกคนเกิดมาย่อมมีรหัสดวงชะตาติดตัวมาแต่กำเนิด แต่ผมเชื่อว่าไม่มีใครครับที่จะยอมจำนนต่อโชคชะตา ดังนั้นนักปราชญ์จีนโบราณจึงได้คิดค้นศาสตร์ฮวงจุ้ยโดยการนำเอาพลังงานของธาตุทั้งห้าอันได้แก่น้ำไม้ไฟดินและทอง โดยการคำนวณในรูปแบบของโป้หยี่ซี่เถียวหรือว่าโหราศาสตร์จีน ผมอาจารย์บัณฑิตแซ่ลิ้มได้ศึกษาศาสตร์ดังกล่าวมากว่าสิบปี และพบว่ามนุษย์ที่จะประสบความสำเร็จนั้นจะต้องขึ้นกับพลังธาตุที่สมดุล หากพลังงานที่สำคัญมีมากเกินไปหรือน้อยเกินไป ก็จะทำให้ธุรกิจล้มเหลว การงานไม่ก้าวหน้า ความรักไม่มั่นคง เจ็บป่วย อุบัติเหตุ หรือแม้แต่เสียชีวิตก่อนวัยอันควร ผมขอแนะนำเหรียญเสริมดวงปรับสมดุลพลังธาตุทั้งห้า เฮงเฮงรวยรวย รุ่นหนึ่ง เหรียญปรับสมดุลประกอบไปด้วยสองปฏิกิริยา ห้าพลังธาตุ สิบสอง รูปแบบ ซึ่งผู้ที่จะนำไปใช้จะต้องได้รับการตรวจดวงชะตาจากผม อาจารย์บัณฑิตแซ่ลิ้มทุกเหรียญ
เหรียญเสริมดวงช่วยบุคคลหลายคนประสบความสำเร็จมาแล้วมากมาย สนใจสั่งจองเหรียญเสริมดวงรุ่นเฮงเฮงรวยรวยหนึ่งในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษสั่งซื้อหนึ่งเหรียญแถมฟรีอีกหนึ่งเหรียญสำหรับดวงชะตาบุคคลภายในบ้านของคุณ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด แปด เก้า สาม สาม เก้า ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด แปด เก้า สาม สาม เก้า
ติดตามชมรายการดูดวงดูดี กับซินแสระดับปริญญาโท อาจารย์บัณฑิตแซ่ลิ้ม ได้ทุกวันทางช่อง Enjoy ที วี ความสุขทุกการรับชม